คำศัพท์ HSK ระบบใหม่ ระดับ สาม
记得，
จำได้
季节，
ฤดูกาล
检查，
ตรวจ ตรวจสอบ
简单，
ง่าย
见面，
เจอ พบ
健康，
แข็งแรง
讲，
พูด เล่า บรรยาย
降落，
เครื่องบิน ลง
脚，
เจียว หนึ่งในสิบของหยวน
脚，
เท้า
接，
รับ ต่อ
街道，
ถนน
节目，
รายการ
节日，
เทศกาล
结束，
สิ้นสุด
解决。
แก้ไข。